เล่นคนเดียว เล่นเอง ดูเอง comedy พอ
อ่าขอเสียงปรบมือให้พี่โน้ตนนทบุเรี่ยนครับ
เวลาก็มีน้อยเอาเก้าอี้มาเก้าอี้มา เวลาก็มีน้อยเอาเก้าอี้มาเก้าอี้มา เออ เวลาก็มีน้อยเอามาไม่มาไม่มา
นู่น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 
กล้องอยู่ไหนไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
ไปเลย
เสียเวลาไป อีพีโอ๊ตนะอีพีโอ๊ตเจ้าของที่นี่นะปรบปรบมือให้สถานที่ด้วยครับเอ่อ เฮียโฮเทลกับแดบา นะทำทุกอย่างกดดันกู วิวดีมากนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะเล่นพร้อมกับกางเกงในของชาวต่างชาตินะข้างบนนะไปดูกันนะฮะ ดูกันแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นต่อหน้าพระพักของเจ้าฟ้าชายชาวนะฮะนั่งแดกเบียร์ตรงนู้น เละเทะไอ้เหี้ย คลิปกูออกออกหลังอีโฟสนะอีโฟสมันน้อยใจบอกผมไม่ดังอย่างงู้นผมไม่ดังอย่างงี้เอางี้มันเป็นพิธีกรไปเจอมันที่โรงเลผมไม่ออกบูธมา คำแรกเลยพี่โน้พี่พี่มีของไหมครับพี่อ่ะก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันคนทำงานไอ้เหี้ยมันก็ต้องใช้บ้าง คนมันทำงานเจอกันอย่างนี้เลยเหมือน step คนติดยาทั่วไปเลยเจอกันบ่ายสองพี่โน้พี่มีของไหมครับพี่บ่ายสามพี่โน้พี่มีของไหมครับพี่ห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มพี่โน้มีของไหมครับพี่กูไอ้เหี้ยโฟสมึงแม่งแบบ ไม่ใช่อ่ะแต่แต่มันก็ทำงานของมันได้ดีมากมันก็คงเหมือนเดิมนี่แบบว่าต่อให้มันจะเติมขนาดไหนแบบอยู่กับบูธผมอะท่วมขนาดไหนนะเอ้ยพี่โน้ผมอะ เสียตังค์ให้กูเป็นพันซื้อของกูไม่ได้อยากได้ด้วยหยิบหยิบซื้อพี่โอ้โหแต่ขึ้นเวทีสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้นะผมนี่จะโฟล์เลยแล้วก็แน่นอนนะวันนี้ฮอตแวบเลยอ่ะไม่ใช่ฮอตแวบแต่อะไรชีส ชีสลงเลยนะฮะแล้ววันนี้แน่นอนนะทุกคนจะได้อยู่กับบรรยากาศที่หลังจากนี้ครับขึ้น standby ไปที่เรียบร้อยแล้วพอลงเวทีพี่น้องพี่มีของไหมครับพี่ พี่พี่พี่ เฮ้ยไม่ทำงานได้วะไอ้ไอ้คาใจไอ้โฟร์มึงเป็นอะไรของมึงวะไปเจอบิ๊กเมลเทน ยุทธนาบุญอ้อมให้ไปเล่นบิ๊กเมลเทนโจ๊กไอศครีมพากูเดินทั่วบิ๊กเมลเทนใช่กูเดินทั่วบิ๊กเมลเทน กูไปทุกเวทีเพราะอีพี่โจ๊กพากูไปแล้วทุกเวทีมีอีโฟร์อยู่ ด้วย dialogue เดิมๆมันไปถามกับทุกคนมันไปเจอเลซี่ล็อกซี่มึงมีของไหมอ่ะ มันไปเจอใครแม่งถามว่ามีของไหมกูนี่ภาวนาอยู่มึงอย่าไปโต๊ะตูคัมภีร์นะมึงมึงตายตรงนั้นไอ้โฟร์ก็เออมีมีของไหมครับพี่ไอ้โฟร์ก็อยู่ทุกที่ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมึงยังอยู่อย่างนี้ไอ้โฟร์ มึงเห็นดัมเบลอากู กูเผลอๆว่ามึงมีตอนของอากูด้วยกูว่า เละเทะ เฟิร์สมึงจำคำกูไว้ ดังไม่ดังช่างแม่งมันมึงก้าวร้าวอย่างกูนี่ล้านวิวล้านแล้วไงวะกูก็ยังเป็นคนก้าวร้าวคนนั้นแหละ กูไม่ชอบแหละกูก็ไม่ชอบแล้วกูก็จะบอกว่ากูไม่ชอบ มันจะมีอยู่งานหนึ่งที่ยืนเดี่ยวเคยจัดมีคนคนหนึ่งที่กูคาใจมากว่าพี่เขาเป็นอะไรวะ จะตัดออกก็ออกก็ได้ไม่ออกก็ไม่เป็นไรผู้ชายคนนั้นชื่อวอดอ เขาเป็นพิธีกรชื่อดังสมมุติว่าวอดอหรือสมมุติว่าวูดดี้ก็ได้แน่นอนครับนี่เป็นครั้งแรกที่วูดดี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คนที่เรียกว่าฮอตที่สุด พี่เป็นอะไรวะ และรายการมึงนานมากนานมึงพูดเนี่ยแหละนี่เป็นครั้งแรกที่วูดดี้จะได้สัมภาษณ์กับผู้ชายที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในประวัติศาสตร์ และนี่เป็นครั้งแรกที่วูดดี้ได้ขี่กระบะไฮลักซ์วีโก้จากวูดดี้เวิลด์ไปที่ อาร์ ซี เอ น้ำมันเต็มถังยังเหลือนี่เป็นครั้งแรกที่วูดดี้รู้สึกเดี๋ยวนะเอาใหม่วูดดี้วูดดี้ฟังกูนะวูดดี้เวิลด์เนี่ยอยู่ตรง อาร์ ซี เอ แล้ววูดดี้เวิลด์ขับกระบะไฮลักซ์วีโก้ของสปอนเซอร์ไปถึง อาร์ ซี เอ และน้ำมันยังเหลือแล้ววูดดี้ครั้งแรกที่วูดดี้ตื่นเต้นที่สุดนี่ที่วูดดี้น้ำมันยังเหลือแน่นอนว่านี่เป็นครั้งแรกที่วูดดี้ขับกระบะขนาดนี้วูดดี้ ว่าวูดดี้แม่งไม่ใช่ละ เรื่องของเรื่องคือวันนั้นวูดดี้มาอยู่ในห้องแต่งตัวโดยที่ผมไม่รู้วูดดี้มาดูครับวูดดี้วันนั้นวูดดี้ได้ไปซื้อรายการหนึ่ง ที่อเมริกาชื่อ Ellen Show ใน Ellen Show จะมี part ของ Stand Up Comedy ด้วยวันนั้นวูดดี้มาดู Stand Up Comedy ที่ยืนเดี่ยวจัดครับกูกูใส่ยับเลยกูอยู่ในห้องแต่งตัวกูเมาท่วมเพียบไงไอ้พวกนี้แหละไอ้พวก comedy เนี่ยกูว่าแซวยับไอ้วูดดี้ครับผมเป็นวูดดี้วูดดี้อยู่ข้างหลัง กูก็ไม่รู้อีพี่โจก็เตะขากูเตะเตะโจเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยวูดดี้ผมก็รู้สึกว่าวูดดี้นี่มันวูดดี้อยู่ข้างหลัง วูดดี้พูดกับกูคำเดียวว่าเดี๋ยวผมให้เบอร์ผู้จัดการส่วนตัวไปนะครับกลัวมีฟ้องแน่ๆวันนี้ก็ยังไม่ฟ้องก็ไม่เป็นไรขอบคุณวูดดี้แต่วันนี้ทำให้ Ellen Show ไม่มี standupcomedy กูขอโทษทุกคนด้วย เกลียดอะไรกูจะบอกว่าเกลียดกูคาใจใครกูก็จะคาใจอย่างนั้น กูกูกูเกลียดอะไรกูก็บอกกูเกลียด หลังๆไม่ได้ต้องไปงานแต่งงานงานแต่งงานทำไมต้องมีเพลงหยุดกูนี่รณรงค์เลยให้หยุดเล่นเพลงหยุดในงานแต่งกูไหว้แหละไอ้เหี้ยไหว้แหละเอ๊ะจิรากรเหี้ยอะไรต่างๆเออกรุ๊ปไรเดอร์อะไรยืนยืนเซเว่นยืนยืนพ่อโรแมนติกอะไรขนาดนั้น แต่งงานมันไม่จริง มึงโกหกมึง มึงตัดทอนอ่ะมึงเชื่อป่ะงานแต่งไม่มีใครบ้างที่จะต้องมาเป็นมาเล่นคอนเสิร์ตอ่ะมีมีกรุ๊ปไรเดอร์มี เอ่อนพพรชำนิมีเอ่ออะไรที่มันเก๋ๆอ่ะเอจิรากรที่จะต้องแบบโหงานแต่งมันโรแมนติกมากๆเลยนะ กูแวะพี่นพแป๊บหนึ่งกูขอแป๊บหนึ่งโทษทีนะรายการเออเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเล่นเลยพี่นพ กูข้องใจนพพรชำนิมากสวัสดีครับผมขอเสียงทุกคนหน่อยครับกูข้องใจผู้ชายคนนี้มัน เหมือนทุกคนก็ข้องใจว่าเขาจะ เขามี part เหี้ยไหมวะ บุญกรรม บุญกรรมนพพรชำนิจัดงานแล้วเชิญผมไปออกบูธข้างๆนพพรชำนิเจอกันอยู่สี่วัน ไม่พูดคำหยาบแม้แต่คำเดียวอ่ะไม่มีเยี่ยมผมผมนะครับเจอกับน้องเพลงมาแล้วผมก็รักเขาแล้วผมก็ อยู่วันหนึ่งวันนี้ทำให้ผมตายตาหลับจริงๆนะโทรศัพท์ดังขึ้นมาตายนี่กูขี้เสือกมากขึ้นคำว่าโป้น่าจะ วาย เค พี บี น่าจะเป็นโป้โยคีเพย์บอยเขาทะเลาะกันเว้ย เขาทะเลาะกับนพพรชำนิอ่ะ แต่แต่นพพรชำนิก็ ผมไม่พอใจมากๆครับมันแย่มากครับผมไม่ชอบคุณเลยพี่โป้ครับคุยครับพี่โป้ครับ เอาใหม่นะเอาใหม่นะเมื่อกี้มีคำว่าคุย มีคำว่าผูคุยจากนพพรชำนิแต่มึงดูรูปประโยคพี่โป้ครับคุยครับพี่โป้ครับ เป็นคำว่าคุยที่มีคำว่าครับสามคำอ่ะ แล้วมีคำว่าพี่อ่ะ กูก็อ่ะจะช่างแม่งพี่นพงานแต่งงานงานแต่งงานทำไมต้องมีเพลงหยุดทำไมต้องมันลำไยอ่ะมันน่ารำคาญอ่ะแล้วงานแต่งมันจะโรแมนติกไปไหนพองานแต่งปุ๊บมันก็มีวงหลายๆวงที่ไม่ได้เล่นอ่ะทำไม ทำไมศรีราชาล็อกเกอร์กูเล่นไม่ได้ งานแต่งอ่ะทำไมมีศรีราชาไม่ได้ ประหยัดหลายอย่างด้วยกูบอกเลย โต๊ะจีนไม่ต้องมีสมาร์ตี้แจก เอ็ม แอนด์ เอ็ม แจกคิดแคทแจกจบ เร ไดไอไม่ต้องเดี๋ยวทำไดไอกันเอง ขโมงโฉงเฉงกูบอกเลยควันท่วมขโมงโฉงเฉง ตัดปัญหาผมเพิ่งไปงานแต่งมาเวลาบ่าวสาวพูดไม่มีใครฟัง ไม่มีใครซึ้งใจเลยแต่ถ้าศรีราชาล็อกเกอร์ไปทุกคนในงานซึ้งใจหมดเพราะตาแดงทุกคน ร้องไห้ใน story ทุกคนทุกคนตาแฉะหมด ประธานไม่ต้องพูด ประธานพูดเจ้าบ่าวจะตอบกลับมาว่าไร แล้วบอกได้เลยว่างานเรียบร้อยไม่มีอะไรมากเค้กไม่ต้องแจกอ่ะเค้กเค้กต้องแจกแต่เป็นบราวนี่ทุกคนฟิน แล้วกูแนะนำในงานแต่งได้สีชาปุ๊บ เฮ้ยเพลงหยุดมันต้องเล่นอ่ะมันมันเป็นเพลงงานแต่งปะวะฉันนั้นยิ้มพลัมหัวเราะพลัมไร แล้วกูแนะนำเลยนะมีหลายๆวงพองานแต่งอ่ะไม่นึกจะจ้างแต่มันมีประโยชน์มีฟังก์ชันเช่น December วง hardcore อย่างเงี้ย Retrospect ทำไมไม่เล่นงานแต่งกูบอกเลยว่าเอา Retrospect ไปเอา December ไปเนี่ยสิ่งที่เจ้าภาพไม่ต้องทำคือไม่ต้องเก็บโต๊ะ เดี๋ยวคนในงานเก็บให้เอง เดี๋ยวมันเก็บของมันกันเอง ทาวเวอร์ลอยทุกอย่างเละเทะมึงลองเนี่ย เงา December ไปหน้าใสๆจิตใจแม่งโซเพนตีกันแท็กกันต้องเก็บไหมของไม่ต้องเดี๋ยวมันเก็บของพวกมันกันเองเละเทะเชื่อกูพังยับเละ กูแนะนำแค่นี้ อยากจะด่าใครก็ด่าและจงมีงานแต่งเป็นของตัวเองผมถูกบีบให้เล่นสั้นๆผมแซวครบทุกคนแล้วใช่ไหมโอเคประมาณนี้ครับสั้นๆสำหรับทุกคนครับและคิวต่อไปใครจะเล่นก็เรื่องของมึงเลยไอ้โฟร์ยินดีต้อนรับ กูบอกได้คำเดียวว่า อย่าเพิ่งตัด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  ไอ้เชี่ยนี่ก็ขยันตัดไมค์เหลือเกินมึงเล่นครั้งแรกระเบิดตัวเองโดยการเล่าเรื่องกูแกมมี่ได้อะแล้วมึงเล่นอันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วอะ มึงทั้งตัดช่องทางให้ตัวเองพร้อมกับแจกนามบัตรให้คนน่ะกูบอกได้เลยหลังจากเนี้ย มึงไม่น่าจะมีตามีหน้ามีตาในสังคมได้แล้วแหละถ้ามาถึงมาเล่นด้วยกูอย่างงี้ขอบคุณครับตบมือให้โฟร์ด้วยนะ
เย้ ขอบคุณพี่โนมาก เกี้ยวกาดขนาดนี้ เอาแมส YuenDeaw ไปใส่เก็บทรงหน่อย ไม่เอาด้วยไอ้เหี้ย